ถ้าพร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงชีวิตชาวนาจากโรงเรียนบ้านโคกยางครับ
กล้องต้องมาอยู่แถวเดียวกันถึงจะไม่บังกัน คุณแม่ เราจะให้พี่สาวลงมาอยู่แถวเดียวกันจะได้ไม่บังกัน มาอยู่แถวเดียวกันจะได้ไม่บังกัน อยู่แถวเดียวกัน ไม่ยิ้มไม่ยอมยิ้มเลย แม่ยิ้มหน่อย ก้องดังตึงไปตึงมา บอกปีนาจะมาลาทงนาป่าดงพองไพ วิถีชีวิตชาวนาสืบกันมาแต่ปู่ย่าตายาย จงพากันหักษาไว้เฮาภูมิใจเกิดเป็นชาวนา โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โน โอ้โนชีวิตชาวนา อยู่แบบพึ่งพาเบิ่งแยงแบ่งปัน ออกพรรษาเข้าใหม่ประมันแสนสำราญแท้เดหัวใจ เกี่ยวข้าวแล้วเอาขึ้นลานเราหากันอย่าติดชิดไกล ปั้นเขาแล้วก็กินต้มไก่ตั้งวงผ่อนคลายแบบชีวิตชาวนา เสียงป่าห้องสั่นดันก้องดังตึงไปตึงมา บอกปีนาจะมาลาทงนาป่าดงพองไพ วิถีชีวิตชาวนาสืบกันมาแต่ปู่ย่าตายาย จงพากันหักษาไว้เฮาภูมิใจเกิดเป็นชาวนา
ขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงชีวิตชาวนาครับ จากโรงเรียนบ้านโคกยางครับ ขอเชิญอาจารย์ขึ้นมาด้วยก็ได้ครับ ก็จะได้เห็นผู้อำนวยการแสดงเนาะแล้วก็ผู้ที่เชิญครับอาจารย์ครับ ทุกท่านก็ได้ครับ ทุกท่านก็ได้นะครับ ที่มาจากโรงเรียนบ้านโคกยางนะครับ
ครูสายชนขึ้นไป
ครับณโอกาสนี้ครับ ขอเรียนเชิญท่าน
เร็วพี่น่ะ ขึ้นเลย
คุณครูสุภรดาสิทธิมูลนะครับ
ไปพี่น่ะเป็นตัวแทน
คุณครูสุภรดาสิทธิมูลครับรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเข้าครับ เป็นผู้มอบครับ ขอเรียนเชิญ คณะครูจากโรงเรียนบ้านโคกยางทุกท่านเลยครับ
ไปไปไปเดี๋ยวถ่ายรูปไหมฮะ